สวัสดีตอนเช้า วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ไม่ทำงานใช่ไหมเราก็ไปทำการเที่ยวกัน เนื่องจากบิวซังมาเป็นคล้ายๆแขก วี ไอ พี ของที่หน่วยงานของราชการใน เวียดเวียดนามเนี่ยเขาก็เลยมีทัวร์ให้เขาก็เลยพาบิวซังนะครับกับคุณนายแม่เนี่ยไปเที่ยวที่ halongbay กันจะไปทั้งหมด สอง วัน หนึ่ง คืน ตอนนี้รอรถเข้ามาอยู่นะครับ เดี๋ยวรถมาตอนประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วเราก็จะออกเดินทางกันไปที่ halongbay นะครับ ซึ่งก็บอกว่าเป็น อ่าอะไรนะ เป็น เวิ้งทะเลหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรที่มันมีวิวทิวทัศน์แบบสวยงามมากๆนะครับ ติดอันดับของโลกได้เป็นมรดกโลกหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าโอเคสวยแล้วกัน เดี๋ยวเราก็จะไปดูความสวยงามของอ่าว halongbay กัน ใช้เวลาขับรถประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งมั้งสองชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ากลางทางเนี่ยเขาจะแวะไปทำอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะเขาไม่บอกแผนเลยเขาบอกแค่ว่าเดี๋ยวเราไปเที่ยว halongbay กันแล้วเราไปสองวันหนึ่งคืนนะครับ ไปดูกันว่าจะทำอะไรกันบ้าง วันนี้พาคุณนายแม่มาด้วย เราก็ขับมาบนทางด่วนแล้วอ๋อนี่เขามีแบบว่าเลนมอเตอร์ไซค์ด้วย อันนี้เราก็มาแวะที่อ่า what do you say this one What is the name อัมตึกลังชายฮาลองอ่ะประมาณเช่นนั้นแล้วเราก็เข้าไปเลย โหดูปลาดิปลาแบบใหญ่มาก
Crocodile
ผมก็ได้
Crocodile
ปลา
ปลาเหรอ
ปลา อันนี้ก็คือร้านอาหารที่เราจะมากินกัน อ๋อนี่เขาบอกว่าเข้ามาเลือกเข้ามาเลือกได้ในนี้เลย
เด็ดเลย
อ๋อมาเลือกเลยอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้คือกุ้งมังกรใช่ไหม
นี่เหรอ
ใช่ แล้วก็นี่เลือกมา เลือกนี้เลยโอ้ยมีปูให้เลือกแบบ สดๆเลย แล้วอันนี้
หอยชักตีนมีไหมหอยชักตีน
หอยนางรม หอยนางรมแล้วก็หอยแครงปั๊ม
ไหน
อันนี้คือหอยกระจู หอยงวงช้าง
ช้าง
แล้วอันนี้อู้อันอันนี้แบบ หอยกำลัง หอยกำลังคลี่
หอยงวงช้างไหน กินเดียว
นี่เราก็มีปูด้วย อู้นี่เราก็มีปลานี่อีก เขาแบบล้วงล้วงปลาอย่างนั้นเลยนะ ล้วงปลาอย่างนั้นเลยเหรอ ปลาตัวนี้คือเรากำลังจะกินเขาเลยนะ ตัวนั้นเลยโอ้ เอามาชั่งนี้ปลาตัวนี้คือเท่าไหร่หนึ่งจุดแปดกิโลอ่ะ หนึ่งจุดแปดห้ากิโล
หนึ่งจุดแปดห้า แล้วตาช่าง ตาก้าเขาแบบตัวแค่นี้
ดูปลาหมึกแบบว่ากำลังดิ้นเลยเนี่ย
Là vì nó hai lần.
อ๋ออันนี้คืออ่า
เนี่ย
ปลาหมึกทาโกะ
หอยเงียบเลย
อันนี้อะไรนะหอย หอยอะไรกันไม่รู้เนี่ย และอันนี้ก็คือหอยงวงช้าง
Giám sát cân đồ qua camera đây này. Hệ gì?
เนี่ยอันนี้กำลังลินเหล้า อันนี้ก็คืออาหารกลางวันของเรานะครับนี่เขาจะมี มาจิ้มฟันให้ไม่ใช่มาจิ้มฟัน เข็มกลัดให้รู้ว่ารู้ไหมว่าทำอะไร เขาเอาเข็มกลัดเนี่ยมาจิ้มหอยกินนั่นแหละ
งางางางี้อ่ะ
แล้วก็มีนี่เต็มไปหมดเลยน่ากิน
นี่นี่นี่
เนี่ยเขาก็จะทำการง้างอย่างนี้
นี่นี่
อันเนี้ยเราจะดึงมาอืมนั่นแหละอ่ะ
อุ้ยออกมางี้เลย
เออ แล้วก็เราไปจิ้มน้ำจิ้มกิน น้ำจิ้มก็คือตรงนี้ แล้วก็กินกับเลยนี่อร่อยมาก แล้วเราก็มีปลาหมึกด้วย โอ้แล้วนี่คือหอยที่เอาไปทำอย่างเงี้ยน่ากินมากๆเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นปลาตัวเมื่อกี้ เราก็กินข้าวกลางวันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วอุ้ยอร่อยมากๆคุณนายแม่นี่คือล่อหอยแบบกับบิวซังไปแบบจนเกือบหมดจานนี่ลูกศิษย์เบียร์ด้วย อ่ะเราก็เข้ามาในห้องเราแล้วนี่วันนี้เราก็นอนห้องที่โรงแรมนี้เลยจำชื่อโรงแรมไม่ได้อีกแล้วเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูข้างหน้านะจ๊ะชื่อเวียดนามนี่คือออกยากมากคือถ้าเกิดสมมติออกไม่ได้ก็คือขออภัยแล้วกัน โรงแรมชื่อเนี่ย ไบโจโฮเทล อันนี้เราก็มาถึงวัด เดิ่งเขออ่องนะครับวัดเดิ่งเขออ่องนี่เขาบอกว่าจะเป็นวัดที่แบบว่าชาวประมงเนี่ยจะมาขอพรก่อนที่จะ ทำการออกเรือไปในมหาสมุทรในทะเล นี่ตรงนี้เขามีเขียนว่า สองพันสิบสาม ด้วยไอ้สองพันยี่สิบสาม แต่เขาบอกว่าอันนี้คือเขาเปลี่ยนทุกปีนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนี้เราจะเห็นแบบวิวไปถึงทะเลเลย เราก็ขึ้นมาตรงกลางแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้กัน โอ้นี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับวัดจีนนะครับน่าจะเป็นศาลเจ้าจีน มีที่เคาะตรงนี้ด้วย
Một hai ba bốn bảy tám.
เหลืออีกนิดเดียวเราก็จะถึงยอด อ่ะถึงแล้ว จากยอดเรามองไปตรงนู้นเราก็จะเห็นแบบ อ่าวฮาลอง นี่จากนี้มองไปไกลๆสวยมาก ขึ้นมาข้างบนนี้เราก็จะเห็นแบบ ไกลๆนู่นเลยเป็นแบบว่าอ่าว halongbay แล้วก็มีเกาะมีเทือกเขามากมาย แล้วเราขึ้นบันไดมาเราก็จะมีลานอีกลานหนึ่งบนนี้ เนี่ยอันเนี้ยมันคือต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันมีลูกอย่างนี้ด้วยมันคือส้มโอหรือมันคืออะไรวะ อันนี้เขาทำการเทสเสียงดนตรีโบราณอยู่
ไม่ใช่เมื่อกี้เขาเล่นเป็นเพลงเพราะ
อันนี้ก็จะเป็นลานด้านหน้าของวัดนะครับนี่ ต้นโพแบบใหญ่มากอ่ะ เท่าเท่าที่ดูมาก็คือสถาปัตยกรรมของที่เวียดนามเนี่ยจะคล้ายๆกับทางด้านตอนเหนือของไทยนะครับดูประมาณมีโค้งมีหยักมีจะงอยมีคล้ายๆตุงมียอดแต่งแบบเขาเรียกอะไรตรงตรงอ่า ตรงตรงเหลี่ยมของจั่วน่ะหรือว่าจะเป็นดนตรีเนี่ยฟังแล้วก็คล้ายๆกับทางด้านเหนือของไทย
Bê tông mọi người. Đấy, sang đây này thì này bắt đầu bơi bơi chơi. Văn hóa sang là
ต่อไปเราก็มากันที่ฮาลองมาร์เก็ตเดินตลาดกัน
แพง
นี่อันนี้ก็จะเป็น ตลาดสินค้าในตลาดของฮาลองนะครับก็จะมีแบบสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้านเนี่ยสมงสมงเนี่ยมีแต่จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตลาดดูตลาดชนบทชนบท เครื่องกงเครื่องแก้วที่แบบสวยสวยเหลือเกินแบบทองทองเงินเงินสวยงามมาก
ไอ้ยาฝาก
อุ๊ยขนมนี้ก็มีแบบน่ากินเยอะมากๆ
หอม หอมหมัก
เนี่ยอันนี้เปรียบเสมือนห้างสรรพสินค้าเลยนะเพราะว่าเขาขายทุกอย่างเลยจริงๆอ่ะที่นอนหมอนมุ้งรองทงรองเท้าเสื้อผงเสื้อผ้าขายหมดทุกอย่าง ทุกคนจ๋านี้เห็นไหมเรามีแบบว่ากุชชี่นะพื้นรองเท้าจากบริษัทกุชชี่แต่ตรงนี้ทำจากนิวยอร์กเกอร์ ตลาดของเขาเนี่ยประมาณ ตลาดน้อมจิตเก่าตลาดบางกะปิเก่าบ้านเราเลย
Tòa nhà tháp cao kìa, nhìn như là nghiêng ra ngoài.
อ่ะตอนเย็นเราก็มาหาอะไรกระแทกปากกันเขาก็พามาเลี้ยงที่ ร้านอาหารตรงเสากระโดง <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อว่าอะไรนะฮะเสากระโดงเนี่ยเนี่ยมันเสากระโดงนี้ใช่ป่ะแล้วตรงข้างหลังนู้นเลยมันจะมีแบบชิงช้าสวรรค์ อ่าไม่รู้ไม่ใช่เรียกชิงช้าอะไรนะ กระเช้าสวรรค์แบบ ใหญ่ๆอ่ะ อันนี้เราก็จะมีเป็นเขาบอกเป็นปอเปี๊ยะปลาหมึก และอันนี้คือไก่
เหมือนชาบู
อาหารเย็นเราก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าจิ้มจุ่มนะจ๊ะจิ้มจุ่มของเวียดนามอันนี้เขาเรียกว่าเหล่านะเหล่าก็จะมีแบบใส่ผักตรงนี้ก็ได้หรือว่าใส่เป็นแบบซีฟู้ดตรงนู้นก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นเส้นมาม่าก็ได้ นี่เราก็ทำการแบบว่าใส่ของเข้าไปในนี้เลย เยอะๆเลย ประมาณกึ่งๆต้มยำเหมือนชาบูต้มยำก็ไม่รู้ อ่ะเราก็กินกันเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนี่มีแม่มีลูกใหม่คนไหนแม่มีลูกใหม่นี่คนนี้
สองคนสองคน
นิวแม่นิวแม่
นิวแม่นิวแม่
We have a new แม่ here. She has two sons
นี่ขนาดไม่มีลูกสาวนะเนี่ยได้ลูกชายมาสองคน
and more sons. นี่อันนี้ก็คือเป็นร้านอาหารที่เรามากิน บรรยากาศรอบๆกลางคืนก็จะเป็นประมาณเช่นนี้
ร้านนี้นะ
เราตื่นเช้ามาเราก็ลงมากินอาหารเช้ากันที่โรงแรมนะจ๊ะ อาหารเช้าของเราก็คืออันนี้เลยเป็นบุญชากาก็คือ ขนมจีน แล้วก็ลูกชิ้นปลานี่ก็คือเป็นลูกชิ้นปลา อันนี้เราก็ขับรถมาที่มารีนาเบย์นะครับเดี๋ยวเราจะมาขึ้นเรือกันที่นี่เลย อันนี้คือชื่อของท่าเรือ อันนี้ก็เป็นร้านค้าใน terminal นะครับก็จะมีขายของที่ระลึกต่างๆรวมทั้งถึงหนังจระเข้ไข่มุกไข่มุกอะไรอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวเราก็จะมานั่งเรือแบบนี้กัน วันนี้เราจะนั่งเรือทั้งหมดประมาณหกชั่วโมงตามที่เขาบอกนะครับ นี่เลยเรือที่เรากำลังจะขึ้น วันนี้คุณนายแม่ก็ทำตัวเป็นคนเวียดนามสักวันนึงนะจ๊ะดูชีก็ใส่แบบว่า หมวกยวนอันนี้คือลูกศิษย์บริษัทซื้อมาให้เองเป็นของที่ระทึก อันนี้เราก็ถึงเรือแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลงเรือลำนี้กันเราลงมาแล้วล่ะ ตกลงเราลงเรือหรือว่าเราขึ้นเรือเราเข้ามาอยู่ในเรือแล้ว อันนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ของเราทั้งหมดเราแบบว่าสิบคนนี้ได้นั่งเรือแบบว่าเรือลำเดียวเลย เหมาลำเลยสิบคน นี่เราก็กำลังแล่นออกปากอ่าว เราก็จะถึงตรงนี้เลยเป็นอ่าว halongbay เดี๋ยววันนี้เราจะ ทำการนั่งเรือกันทั้งหมด หกชั่วโมงภายในเรือแบบส่วนตัวส่วนตัว เราก็ขึ้นมายืนอยู่บนหัวเรือแล้วนะครับอันนี้เราดูประมาณเป็น แจ็คกับโรสอยู่ข้างบนนี้เลยแต่ไม่มีไม่มีโรสนะมีแต่แจ็คคนเดียวนะ แล้วนางก็แบบว่า นอนพุงป่องอยู่ตรงนี้ นางอยากเป็นโรสเราก็ให้นางเป็นให้สมใจกันอ่ะอ่ะเป็นโรสแล้วอ่ะ เนี่ยอิจฉาพวกเกาะแก่งนี้มากเลยเห็นไหมไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ต้นไม้มันก็โตได้แต่ทำไมที่บ้านเราเนี่ยโอ้พอเราไม่รดน้ำต้นไม้แป๊บเดียวต้นไม้ตาย
แม่งตาย
เขาใช้ต้นไม้พันธุ์อะไรปลูกบนนี้เนี่ยทำไมมันถึงไม่ตาย
พร้อม
อันนี้ก็คือเป็นห้องกัปตันนะครับกัปตันเขาขับเรือพาเราชม อ่าว halongbay อันนี้ก็บรรยากาศบนเรือส่วนตัวส่วนตัว
บอกเฮียวพาลูกมา
ตรงนี้เรามีศาลศาลพระภูมิด้วยเหรอ
ไหน
หรือว่าประภาคาร
สภาคาร
ประภาคาร
ที่นี่ไม่มีศาลมัน
ตอนนี้เรือเขาก็พยายามเข้าซอกให้เรานะครับนี่ เป็นแบบซอกเล็กซอกน้อย อ๋อตรงนี้มันเหมือนเป็นเป็นทางเรือเนาะคือว่าอันนี้คือริมริมนะอย่าเข้าใกล้ชิดนะประมาณเช่นนั้น เขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นรูปหมา นี่ไงเป็นเป็นรูปน้องหมา
หมามันมาอยู่ได้ไงอ่ะ
ตรงนี้มีแมวด้วย มีแมวมีหมากับแมว
แมวนี่แมว
แมว
อยู่ใน
ในในเงินสองหมื่นดองนะครับมันจะมีสองแสนดองมันจะมีรูปอันนี้ซึ่งรูปอันนี้ก็คือวิวอันนี้นั่นเอง
สองแสน
ก็คือหินก้อนนี้ นี่ไงเขาก็เขาก็มาวนรอบ อ่ามันคือเกาะใช่ไหมเราเราควรเรียกว่าเกาะใช่ไหม
ไม่ใช่ เกาะ
เกาะที่อยู่ในแบงก์สองแสนสองแสนดองของเวียดนาม แบบใกล้ๆเลยแบบแทบจะเอามือ ขึ้นไปจับได้เลยอันนี้คือยอดเกาะ
เขาไม่ให้จับเพราะว่าเดี๋ยวมันทลาย เห็นไหมรอยร้าวเยอะ
มัน เออเนอะคือแบบ ข้างล่างเนี่ยคือแบบว่า มันทรงตัวได้ด้วยแค่โขดหินคือแบบ construction แค่นิดเดียวเอง
Nhìn móng này có vẻ yếu đấy anh Đức ạ, phải gia cố đây.
เรามีเกาะหมามีเกาะแมวแล้ว เราก็จะมีเป็นเกาะนกอันนี้จะรูปร่างคล้ายๆนกสองตัวกำลังคุยกันอยู่หันหน้าเข้าหากันแล้วกำลังคุยกันอยู่น่ารักเชียว
อยู่ใกล้ๆเห็นจูบ
พอเรามาตรงมุมนี้ปุ๊บนกมันก็จูบกันแล้ว
เออไม่มองไกลๆห่าง
ตอนนี้นกมันกำลังจะแลกลิ้นกันด้วยมันเข้าไปในปากของอีกตัวด้วยเนี่ยเห็นไหม
อยู่ที่
แล้วมันกำลังจะตัวติดกันด้วย
เออ
หลังจากนี้ก็จะเป็นสิบแปดบวกแล้ว อันนี้ก็เป็นเรือที่เรานั่งมานะครับชื่อว่าฟงไห่แปดสิบแปดและ คนนี้ก็คือกัปตันเรือ กัปตันเรือนั่นเองกัปตันเรือ นี่อันนี้ก็เป็นเรือนำเที่ยวอีกอันนะครับคิดว่าน่าจะกึ่งๆมีโรงแรมในตัวด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่เพราะเห็นเหมือนมีห้องด้วย มีเกาะน้องหมาน้องแมวน้องไก่ละอ่ะบิวซังเจอเกาะปลาฉลามบ้างก็ได้อ่ะ จินตนาการของบิวซังเหมือนกับว่าอันนี้คือโผล่ปากขึ้นมาแล้วกำลังอ้าปากอยู่เป็นเกาะปลาฉลามอันนี้คิดเอาเองนะจ๊ะ เราเจอยอดเขาหนึ่งยอดตรงนี้ ถ้าซูมเข้าไปข้างบนมันจะมีเป็นคล้ายๆเรือนอยู่ข้างบนนี้ ก็เลยมีความคิดว่าใครเนาะฉันขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าอ่ะวันนี้ฉันอยากช้อปปิ้ง ฉันก็ปีนเขาลงมา แล้วก็อ่ะนั่งเรือไปช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็หอบของขึ้นไปจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนโอ้โหสุดยอดแต่เขาบอกข้างบนเนี่ยมันอาจจะเป็นวัดนะครับเมื่อกี้คนนั่งเขาบอกมันเป็นวัด ตรงเกาะนี้เหมือนเขามีที่พักด้วยนะเนี่ย น่าจะขึ้นจากทางด้านฝั่งซ้าย เออน่าจะขึ้นจากทางฝั่งซ้ายนี่น่าเป็นบังกะโลหรือเปล่าไม่แน่ใจเออน่าพักดีเนาะงี้ มีความรู้สึกว่าตรงเนี้ยเหมือนคล้ายๆฉากหนังแบบว่าลึกลับเลยที่แบบเรามาเจอเกาะร้างเกาะอะไรเงี้ยแล้วเราก็กำลังจะเข้าไปใน เทือกเขาหุบเขาของเกาะต่างๆตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าท่ากันที่ ท่าตรงนี้ เราก็มาขึ้น เขากันตรงนี้ เราก็จะมาขึ้นบันไดตรงนี้กันไปดูยอดเขากัน บันไดก็จะสูงประมาณเช่นนี้ ตอนนี้ก็มีการแบบว่า พักพักถ่ายรูปตรงนี้นิดนึง จากจุดนี้เราก็จะเห็นเป็นแบบ วิวสวยๆไกลๆตรงนู้นเลย นี่ตรงนี้เราก็มาดูเป็นแบบว่า วิวกันแบบ โอ้ beautiful view here เราก็ไปตรงนี้ ตรงนี้คือประมาณเหมือนเป็นมุมลับนะครับ โอ้ยแบบมองไปจะเห็นวิวแบบ on top แบบ top view เลย อ่ะเดี๋ยวเรากำลังจะลงถ้ำ เรากำลังจะเข้าถ้ำกัน อันนี้คือแบบ ในถ้ำโอ้ในถ้ำนี้คือแบบว่า รู้สึกความเย็นขึ้นมาเลย อันนี้ก็คือในถ้ำเลยอู้แบบสวยงามหินงอกหินย้อย วันนี้คือคนไม่เยอะนะ เพราะว่าดูใน YouTube มาเนี่ยเขาบอกว่าอู้คนเยอะมาก ไม่ให้ดูไม่เขาบอกคือเห็นกับตาว่าในคลิปวิดีโอคนจะเยอะมาก แต่ว่าวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วันนี้มีหินหินย้อย หินย้อยขึ้นรา ข้างในนี้มันเป็นบ่อน้ำด้วยเหรอเนี่ย yes อ่ะอันนี้เราก็เข้าทางแคบๆ อ่ะคุณแม่ต้องระวังจับคนเดียว เราก็จะแบบเห็นมีหินหินย้อยตรงนี้นะ อันนี้คือให้ ให้เฮียวเป็นคนจูง นี่อันนี้อันนี้คือ อ๋ออ๋อนี่มีอ๋อตรงนี้มีหินเสาหินด้วย นี่เราจะมีเสาหินตรงนี้ หูธรรมชาติจะหินงอกหินย้อยเสาหินนี่สวยสดงดงามจริงๆเลย เราเห็นความแบบเห็นไหมเห็นเป็นริ้วๆอย่างนี้เลย เนี่ยอันนี้คือแบบโอ้โห ความอลังการของโถงห้องห้องโถงของแบบ ถ้ำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวต้องถามเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้ นี่อันนี้ไงที่เขาบอกว่าเป็นหินงอกและหินย้อยเนี่ยมาบรรจบกันมันก็จะกลายเป็นเสาหิน มีคนเขาเหมือนอธิษฐานนะครับให้จับเสาหินตรงนี้นะแล้วก็ โปรยเงินตรงนี้ นอกจากโพรงบนดินแล้วเราก็ยังมีโพรงใต้ดินนี่อีก
Dưới này chắc nó phải có hang nữa đấy.
เราก็ออกจากถ้ำมาแล้วเราก็จะมาเจอกัน ประมาณเช่นนี้ เมื่อกี้เราขึ้นมาจากตรงนู้นเลย หอบแคกๆเลยหุยฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันจะมีอีกอีกที่หนึ่งมันจะมีอีกที่ อ่ะสัมภาษณ์ เป็นยังไงบ้างถ้ำ สวยงามไหม สวยงามไหม ดูชีชีไม่พูดเพราะอะไรเพราะชีเหนื่อย อ่ะเราก็ลงมาจากถ้ำแล้วคุณแม่นี่แบบโอ้ยหอบแคกๆเลยโอ้ยฉันจะไม่ไปฉันไม่ไปไม่ไปไม่ได้มันต้องไปเพราะว่ามันขึ้นอีกทางหนึ่งแล้วลงอีกทางหนึ่งถ้าเกิดไม่ไปก็คือชีก็อยู่ตรงทางเข้าแล้วชีก็ไม่ได้มาตรงนี้เพราะว่าพอเรือส่งปุ๊บเรือออกจากท่าไปแล้วไปรับอีกฝั่งหนึ่งเลยทันที อ่ะเดี๋ยวเราก็กำลังเดินทางไปขึ้นเรือตรงฝั่งนู้น เนี่ยตอนแรกเราอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเราก็ขึ้นไปตรงนี้แล้วขึ้นไปตรงนี้แล้วลงมา อ๋อ อ่ะเราก็ลงมาที่เกาะอีกหนึ่งเกาะชื่อเกาะอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเกาะเนี้ยคือเขาก็จะมีชายหาดให้สามารถเล่นน้ำได้แต่นึกว่าเนื่องจากบิวซังไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาจากญี่ปุ่นนะครับเราจะแก้ผ้าแบบว่าในออนเซ็นก็กระไรอยู่นะเราก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเราปีนเขาแล้วกันเราลงน้ำไม่ได้เราขึ้นเขาก็ได้ อันนี้ก็คือบรรยากาศของบนหน้าชายหาดนะครับก็จะมีรูปปั้นของใครไม่รู้สักคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ รู้แล้วเขาบอกว่ารูปปั้นของบุรุษท่านนี้ก็คือเป็นคนผู้ซึ่งค้นพบเกาะแห่งนี้เขาก็จะมีหลายๆคนมาถ่ายรูปเป็นที่ระทึกข้างหน้ารูปปั้นเยอะแยะไปหมดเลย อารู้แล้วนี่เขามีชื่อเกาะตรงนี้เลยเกาะนี้ชื่อว่าเกาะทีท็อป เกาะทีท็อปไอแลนด์นะครับนี่ ทางไปชายหาดนี่อุดูแล้วแบบคล้ายๆกึ่งๆฮาวายหรือกึ่งๆสวนน้ำแบบเขาทำดูดีดูดีเนาะเป็นที่ท่องเที่ยวท่องเที่ยวจริงๆเลย เราก็ขึ้นมาข้างบนนี้ แล้วก็เราสามารถมองไปรอบๆวิวได้เลยเห็นไหม สวยงามจริงๆเราสามารถลงเล่นน้ำได้นะครับแต่ว่าห้ามเกินขอบของไอ้ ลูกบอลลูนพวกนี้นี่อันนี้คือเขาก็ลงเล่นน้ำกัน นี่นะเราก็กำลังจะปีนขึ้นไปบนยอดเขา ซึ่งการปีนไปบนยอดเขาเนี่ยมันเป็นหนึ่งในการทรมานตัวเอง แต่เราก็ทำนะจ๊ะ เพราะว่าอะไรเพื่อเห็นวิวที่สวยสดงดงามเหลือเกิน ถ้าเกิดขึ้นไปไม่สวยนะ มีด่าในใจ พอเราขึ้นมาตรงกลาง เราก็จะเห็นเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะหอบด้วย เพราะว่ามันเหนื่อยจริงๆโอ้ยความสวยงามแลกด้วยหยาดเหงื่อและแรงงาน ในที่สุด ในที่สุด ในที่สุดเราก็มาถึงจน top แล้วดีใจจังเลย โอ้ย สองร้อยเมตรจากด้านล่างถึงด้านบน จากข้างล่างถึงข้างบนนี้เป็นระยะทาง สองร้อยเมตร สองร้อยเมตรนี้ไม่ใช่แนวราบนะ มันคือแนวดิ่ง สองร้อยเมตร ปีนตึกเท่าไหร่วะ ประมาณอาจจะสามสิบเมตรก็คือเกือบเกือบประมาณยี่สิบชั้นนะอะ พอเราขึ้นถึง top เราก็จะเห็นวิวแบบว่าข้างหลังแบบนี้สวยสดงดงามอย่างนี้เลย โอ้แต่แรกมาด้วยความเหนื่อยมาก ใช้แรงกายและแรงขาในการได้วิวนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิวนะครับ ด้านข้าง เราต้องอิ่มเอิบวิวหน่อยเพราะว่าเราใช้แรงงานเยอะในการปีนขึ้นมา ดูข้างหลังนี้เปรียบเสมือนคล้ายๆภาพเขียนแบบในในภาพเขียนแบบโบราณโบราณเลยอ่ะ คือแบบมีไอไอหมอกหมอกเนี่ยตรงนี้เราก็จะมีเป็นถ้ำที่เป็นรูปหัวใจ ตรงนี้เลย อีกหนึ่งถ้ำ Now I'm gonna go back to downstairs เดี๋ยวเรากำลังจะกลับไปข้างล่างนะครับ เราปีนขึ้นมาแล้ว เหนื่อยมาก แล้วเราก็จะกลับลงไปข้างล่าง แต่ขาลงเนี่ยคิดว่าคงไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ถ้าเกิดเหนื่อยเราก็กลิ้งลงไปได้ และแล้ว และแล้วเราก็ถึงข้างล่างสักทีหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อย เหนื่อยมาก อ่ะแล้วเราก็กลับมาที่เรือแล้ว ตอนนี้คือเรือของเรา เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันข้างในเรือ อาหารกลางวันเราก็จะมีนี่ผัดหอยลายนะจ๊ะ มาอันแรกแล้วก็มีปู ปูนี่ปูต้มหรือปูนึ่งก็ไม่รู้ แล้วก็มีกุ้งชุบแป้งทอดดูแล้วน่ากินอย่างยิ่ง อ่ะเราก็จะมากินอาหารกลางวันกันตรงนี้
กัน
เรามากินอาหารกลางวันกันตรงนี้นี่ เราแยกเป็นสองโต๊ะเพราะว่าโต๊ะหนึ่งนั่งได้หกคนนะจ๊ะ อันนี้คือโต๊ะเรา แล้วก็โต๊ะอีกฝั่งคือฝั่งนู้น แล้วก็มีหอยนางรมด้วย
ไปไปนั่ง
หอยนางรม แล้วก็มีทอดมันปลาหมึกเรียกว่าจ๋า หมึก
Nói nhanh nhé, giỏi, giỏi nhanh.
แล้วก็มีไข่เจียวหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไก่
แล้วเราก็มีปลา มีผัดปลาหมึก แล้วก็มีอันนี้ซุปหอยเหรอ
เนี่ย
ซุปหอย อ่ะเราก็เสร็จจากทริปเรือแล้วนะครับ เราก็ลงจากเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝนก็ตกพอดีเลย พอลงปุ๊บ ก็มีทัวร์จีนอีกกลุ่มหนึ่งเข้าไปทันทีเลย เกือบ เกือบจะติดเรือไปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณนายแม่อยู่ในห้องน้ำนานมาก